โอ้ยโอ้
แค่กลับมารอบนี้ก็หมูกระทะไปอ่ะห้ารอบแล้วนะเพื่อนๆ จากหกสามก็เลยกลับไปเป็นเจ็ดสิบสามเหมือนเดิมแล้วนะครับ
โหน่ากลัวมากวิดีโอนี้
จริงๆถ้าสามอาทิตย์เนี้ยมาผมว่าผมแตะได้ต้องมีห้าสิบหกแล้ว
ร้อยโลแค่เอื้อม
ไม่เป็นไรหรอ
ส่วนหนูน้ำหนักไหนก็สวยหมดทุกน้ำหนักนะคะ เป็นไร
ใช่เหรอเปล่าในหัวมันคิดอยู่ใช่เหรอ
เป็นไร พูดถึงอันนั่นเลยหนู
พูดถึงที่ ใช่เหรอ
ช่วย ไม่อยากจับนะ
เดี๋ยวจะเอามายกมาให้เล่น
กล้าไหมล่ะ
ไม่กล้าสิ
เออก็ใช่ไง
ก็เออก็ไม่กล้าไงอื
อืมก็ไม่กล้าไง
ม
ไม่กล้ากับหนูหรอก
ใช่
ใครกล้ากับหนู
ไอหมี ไอหมีกับแมวส้ม
หนูอะมองแมวส้มอยู่ ข้ามคืนนี้ได้กับ พี่แดงทิ้งหนู
ค่ำคืนทิ้งอะไรล่ะนั่งดูกันอยู่เห็นเราไลฟ์ happy มีความสุข
พอ
ค่ำคืนนี้มีแต่ดวงดาว นับร้อยพันฉันเลยมองหาดวงดาวที่สวยที่สุดมาให้เธอ แป๊บนะ นี่
อะไร
ฉันไปตรวจมาไม่เห็นมีอะไรจะมีเกี่ยวกับเลขสามเลย สามหน้าสามหลัง
คืออะไร คือไม่มีเลขสามเลย
ไม่ว่าจะเลขหน้าเลขหลังเลขสองตัวเลขอะไร
Well, too bad.
ไม่มี
You ไม่ deserve อยู่ไม่
เลขสามเลยนะคะน้องสาม
you ไม่ deserve อยู่แล้วไง โลกก็เลยไม่ให้
มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยนะ
คนไม่ดีไม่ควรได้
ทั้งที่จริงๆเนี่ย เพื่อนๆไม่ได้กันหมดเลยนะ
ไม่แต่ว่า
เพื่อนๆเนี่ยขายบ้านขายรถตามเราเลยเนี่ย ไม่น่าเลยผมไม่น่าไปย้ำเลย ทีหลังอย่าใส่เสื้อมีเลขมานะ พวกนี้ของจริงอืม
Thank you. Uh, uh, terima kasih.
Terima kasih. Terima kasih. Wow. Terima kasih. สอนพูดอินโดหน่อยนิดนึง
ไม่อยากอะ
นิดเดียวนิดเดียว
อยากคุยด้วยอะ
ห้าคำแล้วกัน
อยากคุยด้วย
ขอห้าคำขอห้าคำอินโด
กดพี่แน็กละ
ขอห้าคำ
อืมอืม อืม
อะไรอะ กินบะหมี่ปะ
ไม่
หิวไหม
ไม่
หิวเดี๋ยวไปต้มบะหมี่ให้
ไม่เอา
พี่โคตรคนดีเนี่ยไปต้มบะหมี่เนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอา ขยำไหมขยำแบบซองๆขยำไหมเคยกินไหมเคยไหม
เอา
เคยเคยไหมถามจริง
ไม่เอา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะแต่มาขยำขยำกินเคยไหม
ไม่เอาไม่กิน
ช้างน้อยเคยกินไหมไม่อันนี้อยากรู้เฉยๆ
เคยเคยกินเคยกินเคยกินแต่ไม่เอา
อื ม จะให้ซื้อติดไว้ไหมแบบมาเผื่อขยำกินขยำกิน
อืม
โอเค เอาสีอะไรมีสีเหลืองสีแดง
ชี ชีชีเอธรรมดาอ่าฮะรสข้าวโพดอ่ะ
original นะอ่า อ่าโอเคแล้วครับโพด ขำอะไรเนี่ย เออ
ไม่หนูงอนพี่นะอยู่
น่าเหมือนกันเลยเว้ย
ใช่ไหมว่าอะไรสุด
อืม
อีกสิบหกวัน สู้กันใหม่คืออะไรอ่ะ สิบหกวันคืออะไรวันที่เท่าไหร่อ่ะ
อีกสิบหกวันคือไม่ต้องให้เลขใดๆทั้งสิ้น
สามสาม พี่แน็ก
ความน่ากลัวคืออะไรรู้ป่ะ
พี่แน็กเชื่อหนูสามสาม
รอบหน้าปุ๊บนะ ถ้าไม่ตามเนี่ยรอบหน้านะมาเสียดาย
เชื่อหนูนะ สามสามเชื่อหนูร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานก็อย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยกุมขมับไปแล้ว
ไม่พี่พี่อยากฟังหนูค่ะแต่พี่แน็กเชื่อหนูนะสามสาม
โอเคได้ พี่จะลองดูอีกสักตั้งหนึ่งอืม
เชื่อหนูหนูเป็นคนน่ารัก
สามสาม ดีมันไม่ต้องกลับด้วยเลขเนี่ย
หนูสวย
อีกสิบหกวันมันแป๊บเดียวเอง อืมสามสาม
อืม
ได้เลยอืม ลอตเตอรี่มากี่คันผมจะบุกให้หมด
พี่แน็กชมหนูสวยก่อนวันนี้วันเกิดหนูชมหนูก่อนว่าหนูสวยมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับผมได้นั่งอยู่ข้างๆคนที่สวยมากเลยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เจอแต่สิ่ง
ขอให้จริงใจกว่านี้เลยไหม
จริงใจหมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่เลยคำว่าสวยมาพูดจริง
ตั้งแต่เลยคำว่าสวยมาเอาใหม่ไม่ได้เอาใหม่เอาจริงใจแต่ต้นสิ
อืม โอ้โห น่ารักจริงๆ อื
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาน่ารักใครก็ชมได้หนูชมน้องหมีน่ารักก็ได้
ม
เอาใหม่
อืม คิ้วสวย ขนตาสวย เรานี่เป็นเด็กที่โชคดีจริงๆจมูกสวยก็ขอให้สวยขึ้นสวยขึ้น
ทำไมอะที่คนอื่นยังพูดไปเรื่อยเปื่อยกับสาวไปเรื่อยเปื่อยได้เลย
รอรอ รอรอชมตอนหน้าตาแบบ
เข้าห้องไหนก็ชมเขาว่าสวยไปหมด
หน้าตาแบบ คงที่สุดๆน่าจะประมาณอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสามนี่เราจะเป็นไฮโซที่ ที่ตัวเพรียวขึ้นแล้วก็
เข้าห้องผู้หญิงนะโอ้ชมเขาสวยมาก
แกล้งชมหมดนั้นนะ
เพราะว่าพี่แน็กจริงใจกับแค่หนูคนเดียว
ใช่ใช่ใช่คนอื่นที่แกล้งชมไอ้ที่ไปกด หัวใจหัวใจส้มนั้น ไม่ไม่ไม่สำคัญถ้าเนี่ยไม่กดสำคัญกว่าเยอะ
ไม่น่าเชื่อเลย แต่ว่าหนูสำคัญสุด
ใช่เลยไม่ได้กด
หนูสำคัญสุดเลยไม่กดได้ยินไหมคะทุกคน
จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้จริงจริง
จริงๆอ่ะหนูสำคัญสุดเลยเลยแบบ
Terima kasih.
อืม
Terima kasih.
ได้ยินไหมได้ยินไหม
Terima kasih. ยุง
ตอนนี้ไม่มีใครสู้หนูแล้วล่ะ
ยุงกัดหรือเปล่า
no
อืม
ยุ่งกันเหรอ
ไม่
อืม
อืม พี่คงขิงถามจะร้องเพลงไหม หรือง่วงแล้ว
ไม่ หนูบอกพี่พี่เขาว่าจะเปิดคอนตั้งแต่สามทุ่มอะ
เอาแล้วเรามัวแต่ทำอะไรเราก็นี่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องก็ให้น้องมันเรียกไปเลยว่าเข้าไปก็ไปร้อง
ไม่ถ้าจะเข้าไปร้องตอนพี่ทำผมอยู่เนี่ยนะ
เอ้าไปทำผมเลยทำผมทำน้องๆทำผมก็ร้องเพลงได้
จะร้องเพลงได้ไง
ร้องได้ร้องไปทำผมไป
แล้วก็ตอนสี่ทุ่มบอกว่ากำลังมากำลังมา รีบตามไป
แก้มกลับมาเท่ากันแล้วเว้ยตอนแรกผมหนีไปหน้าเรียวแล้วแล้วกลับมาแล้ว จริงๆเนี่ยติดแค่เอามือมาขยำกระบาลผมไม่ได้ไม่งั้นผมมาขยำกระบาลผมไปแล้ว นี่มันยกนิ้วอะไรเมื่อกี้ก่อนที่จะทำรูปหัวใจอ่ะ
ให้พี่แน็ก
อืมนิ้วนั้นนั่นเองอืม
อืม อืม
thank you
ขอบคุณค่ะ
น้องสามทำแบบนี้ใส่ผมนะครับ
ค่ะ
อืม
หนึ่งคนดี
ค่ำคืนนี้สอนร้องเพลงนี้หน่อย
That's for you. That's for you. That's for you. Look, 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 look. อันนี้ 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 for you นะอ๋อ
Danke Danke เด็กอเมริกาเป็นอย่างนี้นี่
เด็กเมกัน
มาทายกันว่านั่นกำลังจะเป็นเพลงอะไร
โอ้โห เขาเตรียมไมค์กันละ
มีสิบไมค์อะตอนเนี้ย ใช้ไม่ได้สักอัน ไมค์เนี่ยจริงๆมันต้องแบบว่าพอพอร้องจบมันต้องเก็บไม่งั้นใครถือไปทำตกหัวยุบพังหมด
พี่เน่ง ถ่ายรูปให้หนูก่อน ในโทรศัพท์ที่เบลอมากแต่แบบมันแตกเพราะหนูหนู หนูไปเหยียบทับมัน Take photo for me. I stand up, I hold cake, I look like crazy person นะคะ หนูจะไม่เอารูปนี้ไปลงที่ไหนเพราะว่าอายเขา แต่ว่าเราจะเป็นคนบ้าที่คูบอลหนึ่งคน I be crazy person โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิ
อ้าวเราก็นึกว่าให้ถ่ายรูปเรานี่รอเลย
ไม่ได้ถ่ายรูป พี่แน็ก พี่แน็กหนูเล็บยาวช่วยหน่อย นี่
จริงๆนะมันแค่ตัดเล็บเองนะ
หนูจะหนูจะตัดเล็บแล้วเพราะหนูจะไปทำจะไปทำโอเค
เล่นกีตาร์ก็ได้ด้วย อ่ะ ถือ
I grab you take photo for me.
แล้วพี่ถ่ายรูปโคตรห่วยเลย
ไม่เป็นไรเอาเอา
แต่เฮ้ยแต่พี่เนี่ยเป็นช่างกล้องมาก่อน
Just here, you know you know
กดไงอ่ะ
you go like this. Ding dong ไม่ใช่ like this.
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
ทำไงอ่ะ มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
หาก่อนหาก่อนหาก่อน หาก่อน
คือมันไม่สวยสักมุมใช่ไหม
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
โห
หนึ่งสองสามหาก่อนหาก่อนหาก่อน อืมหลับตาแบบเมื่อกี้ดีเลยหลับตาเมื่อกี้เอออืมพี่มันถ่ายรูปไม่เป็นหนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง เราไปใช้ เอ ไอ แต่งเพิ่มนะ
โอ๊ยอะไรของพี่พอเลยเอาโทรศัพท์มานี่ก่อนเอาโทรศัพท์มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่มาถ่ายตัวเองแล้วมั้งตอนเนี้ยจริงๆเขาถ่ายตัวเองแล้วพี่ๆทุกคนจริงๆพี่แน็กมานี่ก่อนเป็นอะไรอ่ะโอ้ถ่ายวิดีโอเซลฟี่พี่ลุงคิงหายไปแล้วอ่ะ
เปิดเพลงแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเป็นวันที่เราต้องบินไปแล้ว
โอเค
น้องสามบอกว่าผมไม่ต้องไปส่งสนามบินนะครับ
จริงๆ โอ๊ยหนูบอกว่าต้องไปส่งถ้าไม่ส่งโกรธมาก
ไปกินอะไรมาวะเนี่ยจำผิดจำถูก
โกรธมากๆถ้าไม่มา
กินยำมาเดี๋ยวไปทำยำให้นี่
ไม่ทำ
เรากินแต่วุ้นเส้นพอเอาปะ
พี่แน็ก
เอาปะเรากินแต่วุ้นเส้นพอเดี๋ยวพี่กินเนื้อสัตว์เอง
หิวพี่แบบพี่หิวข้าวพี่ก็พูดมาตรงๆก็ได้
น้ำเดี๋ยว
อืม
เอาไหมเราตักแต่วุ้นเส้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพี่จิ้มกุ้งกับหมูกินเอง
แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหม
กินไหมเดี๋ยวพี่ไปอุ่นร้อนๆ
แป๊บนึง หรือจะพูดตามทุกอย่างที่พี่แตงต้องการแต่ว่ารอหนูก่อนแป๊บนึง
ได้
แป๊บนึงอินเทอร์เน็ตโนเคลื่อนไหวอยู่ช่วงเวลานี้นะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเลือกเพลงฉันเลยสะกดด้วยคำคำนี้
ไม่ไงใช้เพลงตัวเองเลย พี่ร้อน
L O V E I love you
ความรักแล้วเศร้ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ว้าย
ช่วยใส่แคปชั่นเค้กของขิงด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวคนนึกว่าพี่เป็นคนดี
โอ้โหเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนไม่ดีละที่เราไปร้องเพลงกันหรือว่าพี่จะพี่จะ
ถ้าพี่ทำยำอ่ะเรากินวุ้นเส้นเดี๋ยวพี่กินเนื้อสัตว์เองโอเคป่ะ
หนูจะเอาอันนี้ทิ่มตาพี่อะเขาอยู่ไหนกันอะข้างในบ้านใช่บ้าน
ใช่
โอเคไปค่ะทุกคนไปค่ะทุกคนถือของไงก่อนของเยอะเกินพี่หมีก็ทิ้งไปแล้วเข้าบ้านค่ะทุกคนเข้าบ้านในเวลานี้ Let's go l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 et's go หวังว่าจะไม่ลืมของนะแต่ไม่เป็นไรคืนนี้มีคอนเสิร์ตตรงนี้นะคะพี่ๆช่องนี้เราจะมาร้องเพลง